สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากให้ผมอัปเดตราคาแล้วก็รีวิว Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีแดงใหม่ปี 2024 นะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะสำหรับคุณพี่ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่า ตอนนี้ราคา Honda Wave 125 นะฮะเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถเอาราคาของผมนะไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีแดงนะครับ คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ แล้วก็รอทำสัญญาอยู่นะครับ วันนี้ก็วันที่ 8 นะฮะเดือนพฤษภา 2567 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่นะฮะ สีแดง 2024 นะครับ แล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมรีวิว Honda Wave 125 ล้อแม็กสีแดงให้หน่อยนะครับ เพราะว่าคุณพี่แกจะออกใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เลยรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับผมนะ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับ บางท่านนี่ไม่รู้ราคาเลยนะครับ ก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี้นะฮะลองไปเทียบในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆดูก่อนก็ได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมนะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงนะครับ มีมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีแดงนะครับ สีดำแดงนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีมาทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กกับรุ่นล้อซี่ลวดนะฮะล้อซี่ลวดก็มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะปี 2024 นะฮะสีแดงใหม่นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับเนี่ย สำหรับสีด้านปี 2024 ก็จะมีอยู่ 2 สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีเทากับสีแดงตัวนี้นะครับ เนี่ยสีแดงก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านนะฮะสีแดงนี่สวยนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ 125 cc นะฮะ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะ เป็นระบบหัวฉีดนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ ตัวนี้เกียร์นี่1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบของเครื่องยนต์อยู่ที่ 50 มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ เป็นระบบหัวฉีด PGM-FI Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะราคาไม่ถึง 59,000 แนะนำตัวนี้นะครับเนี่ย อัตราประหยัดน้ำมันนี่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 57,400 นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 58,500 นะฮะอันนี้ 58,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กปี 2024 นะฮะสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ U-Box นะฮะ U-Box ใหญ่นะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะฮะถังนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะฮะเติมเต็มถังนี่ขับได้ถึง 300 กว่าโลนะครับ แล้วก็สีแดงใหม่ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะฮะจะเป็นสีแดงเข้มนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเงานะฮะส่วนข้างหน้าจะเป็นสีแดงด้านนะครับ ระบบไมค์ก็เป็นดิจิตอลนะฮะสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ ก็สวยนะครับสีแดงตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะ ไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กหน้าหลังนะครับขนาดยางนี่ข้างหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะเป็นระบบยางในนะครับส่วนข้างหน้า 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ เป็นระบบยางในเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเขาสวยนะครับนี่ฮะ ไฟหน้า LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะ ใส่ตะกร้าก็ถอดน็อต2ตัวนะครับผมนะนี่ฮะเปิดฝาครอบออกมานะฮะชุดตะกร้าหน้านะฮะของเราขายอยู่ที่371 บาทนะครับส่วนกันลาย161 บาทนะครับส่วนราคารถ 58,500 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีแดงใหม่ปี 2024 นะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะฮะ สีแดงนี่สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ